เดี๋ยวเอารถไปแก้ผ้าไปเอาเลยออกไปพุ่นเลยพุ่งออกไปพุ่นเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เรา มาบ้านน้องดาวนะคะแต่รอน้องดาวมาจากเหงาน
เฮร่อนเฮ็ดนางพิมพ์เฮ็ดนางไพ่นั่นน่ะ
ตอนนี้ว่าน้ำมันหมดอยู่
แต่ไปก็เดี๋ยวกลับไปแล้วนางพิมพ์นั่นน่ะเกร่อนเขาได้อยู่เจ้าถุง
โอ้พี่บัวมาอะไรเนาะพี่บัว
เกร่อนแล้วนางพิมพ์นั่นน่ะ เพื่อมาเล่นหน้าบ้านนั่นน่ะ
เสียใส่ไปได้บ่ล่ะ พี่บัวพี่บัวมาหาลูกสาว อาหาสาว สวัสดีค่ะ
เรื่องแม่ มานัทนัน
โอ้
มานัทนัน
<laughs>
เอานี่เนี่ย มานัทนันใช่ไหม มานัทนัน ทัชนัน
ทัชนันอ๋อแม่ทัชนัน
นี่อ่านบอกเลยนี่
<laughs> ฮะ
คอยต้องเป็นตัวถือจออ่านบอกหรอก
เออสาวอุ้ม <laughs>
ผม ก็ไปแห่เมื่อวานครับแห่อยู่บ้าน พระนาคอ้น อะไรครับ
เขาจับเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจับได้เลย
ถ่ายรูปกับลูกสาวลูกสะใภ้
<laughs>
ถ่ายรูปกับลูกสะใภ้ไหม พ่อ มากัน สู้กัน
รถดาวน้ำมันหมด น้ำมันหมดอยู่บ้านตาดรถดาวน้ำมันหมดอยู่บ้านตาด <laughs> มาบ่ฮอด
ข่อยว่าบ่ดีข่อยขี่รถน้ำมันรถผู้เดียวแล้ว
อันนั้นน้อง
เจ้าก็ขี่น้ำมันหมดคือกันเต ลืมเติมมานี่แล้ว <laughs> ช่วงนี้ออกทีวี
เป็นไงมือว่านจะไปน้ำเพอุดบ่
<laughs> บ่ไปแล้วข่อยอยู่บ้าน
ไหนมื้อวานเขาสัญญากับเจ้าว่าสิกลับมายามคืนแม่นบ่ กลับบ่ยามคืนกลับบ่
<laughs> สอดแจ้ง
เสียงแหบกลับมา
เออมั่งหันแล้วเนาะเออ
ข่อยไปถาม FC ว่าให้ถาม พระเนี่ยว่าเลขออกหยังข่อยก็ถามพระเลขออกหยัง61กับ17พระเสียงแหบออก1กับ17ข่อยก็เลยไปถามพอพระอีกว่า เลขออกหยังเราถามพระเลย
<laughs> พอพักเสียงแหบด้วยกัน
มาเจอพระยายอูดอีก ขอบคุณหลายๆที่พูดที่ซอยเขา เอาละถามคนแล้ว
ถือของเขาเด้เนาะสองมือสามมือ
อย่าว่ากันอย่ามันมวน
เราก็มาหอได้เลยนี่
<laughs>
น้ำมันปัจจุบันตัด
น้ำมันหมดที่บ้านตาด
เติมเลยบ่
ยังไม่สั่งยังไม่สั่ง
ให้เติมเลยบ่
ไปไป ยังล่ะอะไรก็จะไปไปหมดไปจับตะมือเขา
ชอบที่สุดใส่ชุดสีส้ม
เพิ่นว่าผู้สาวหลายๆเพิ่นว่า
ใคร
สาวหลายสิ
สาวกระเทยหลายๆเพิ่น
ไม่ใช่ที่ส้ม
โอ้
เจ็ดที
ตั้งแต่จะสาวๆผมนี้สิ ครับผม
เจ็ดสีส้ม
ยังไง
เอาเห็นพี่บัวออกงานนี่อย่างงานวัดนี่ติอยู่
ใจ
งานวัดเส้นใหญ่เส้นใหญ่
บ้านตะกัน
หลวงพ่อสั่งมา
โอ้ไปน้ำสิน
หลวงพ่อสั่งมาหาพระตุ้ย พระตุ้ยก็สั่งมาอีกเส้นหนึ่งเส้นใหญ่เส้นใหญ่
เออ
สีเหลืองอ่ะ
งานวัดเราก็
เป็นสีเหลืองแล้วก็มันจะเป็นกระโปรงน้อย
ผมก็ชอบแล้ว ผมชอบ คุณลุงอุ๊ดใส่ชุดผืนแล้วคุณแม่
สีเหลืองไง
ใส่ชุดผืน
สีเหลืองหรือสีอะไร
ที่ไปออกอ่างน้ำไง
เรืออ่างน้ำอ่ะนะโอ
สวยมากเลยเซ็ก้ซี่ถ้าดูข้างหลังแล้วเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
ดูข้างหลังเซ็กซี่มากใช่ไหม
ให้มิ่งเนี่ย
มิ่งกลับเร็ว
ไปเดินดูมิ่งต่อไหมครับ
นี่เข้าไปตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้กัน
ทำไมเอาหัวคนก็คือการฝึกเขาเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รอน้องดาวนะคะน้องดาวรถน้ำมันหมด บอกข่อยย่านเทียเพิ่นที่อันนั้นได้อิหยังก่อ เออ บ่แม่นธรรมดาได้น้ำมันหมด พ่อใหญ่พีก มีคนอยู่บ่ รอน้องดาวนะคะ ว่าจะรอรับน้องดาว น้ำมันหมดดาวเอ้ยมาบ่ฮอดบ้านเนาะสิฮอดบ้านพอแห้งแล้วยังมาบ่ฮอดอยู่ <laughs> บ่แม่นเติมตั้งแต่ไปพุ่นตี <laughs> ถ้าขี่ไกลไปนั่นละเติมตั้งขากลับก็ต้องเติม แม่ FC พี่บัวนะคะ มาเมื่อกี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาเยี่ยม สาวอุ้ม โอ้ยดาวเอ้ยดาวบ่ได้ฮอดบ้านดอก เอาหญ้าไปส่งโลดบ่ได้มาง่ายดอกเทที่ปั๊มได้ เทที่แจกได้ <laughs> แต่แจกอยู่น้ำเต
ว่าก็แบบว่าเติมน้ำมันแล้วก็ยุ่งก่อนแหม
เสพบอเสพบอ กินเทียนึงก็เอาไปกินว่ะ กินแล้วกินแต่เที่ยงพุ่นแล้วเนาะ
กินไม่ได้เดี๋ยวกับพ่อละมาแรกไปกินอีกทีนึง กินเที่ยงกินแรง กินค่ำๆเด็กๆอีก เติมไม่ได้อีก ก็ไปเต้นเด็ก ไปแล้วกับพี่ก็ทนอน นั่งเกียร์
เมืองทากินพี่น้องยำปากจั่วๆอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ